ครับท่านผู้ชมครับที่ชมรายการสกลเดชวาไรตี้นะครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับสกลเดชวาไรตี้วันนี้ ผู้มีเกียรตินะครับพี่ราตรีวิทยวัฒน์ให้เกียรติทางรายการด้วยนะครับเดี๋ยวเราสืบถามพี่ราตรีว่า
ครับ
ภายในวัดมีอะไรกันบ้างนะน้องเต่านะ
ครับผมวันนี้เชิญครับพี่ราตรีครับ
อ่าวันนี้มีงานบุญใหญ่เลยนะคะหล่อพระประธานนะคะเรียกพระประธานองค์ปฐมใช่ไหมคะเขาเรียกปฐมใช่ไหมคะพูดถูกไหมพูดถูกนะคะแล้วก็มีประชาชนมาให้ความโอ้โหดูสิเนี่ยศรัทธาทั้งนั้นเลยนะคะศรัทธาคนละเล็กละน้อยนะคะแต่เป็นเงินก้อนใหญ่นะคะที่เราจะสร้างพระปฐมของเราได้องค์ใหญ่องค์พระประธานใหญ่นะเดี๋ยวเราจะไปไว้ในโบสถ์นะคะในโบสถ์ที่กำลังจะก่อสร้างอยู่นะคะรับรองว่าคุณมาเที่ยวหน้าเนี่ยโบสถ์เสร็จพระเสร็จสวยงามแน่ๆนอนค่ะ
ใช่ครับใช่ใช่ องค์ปฐม ถูกถูก ใช่ ใช่ครับ
ค่ะวันนี้ก็คนมาเยอะมากแน่นวัดเลยค่ะวันนี้ก็มาช่วยกันขายทองนะคะ กับพี่ราตรีวิทยวัฒน์และ
ใช่ค่ะ
ค่ะมาช่วยกันขายทองตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยค่ะ
ครับครับ
ค่ะ
ครับผมอยากให้คุณมาชมบรรยากาศกันที่นี่นะฮะแล้วก็มาชมความสวยงามภายในวัดครับพี่สกลครับ
ใช่ครับ ใช่ครับเดี๋ยวพบกับพวกเราข้างในนะครับว่าข้างในจะมีอะไรกันบ้างภายในวัดแห่งนี้เดี๋ยวพวกเราจะไปช่วยขายทองนะครับทองเป็นกิโลนะครับจริงไหมครับพี่
ใช่เยอะมากเลยนะคะทองหล่อพระประธานค่ะอืม
ครับผมเดี๋ยวตามน้องจิ๊บเข้าไปนะครับ
ค่ะเดี๋ยวเราไปชมข้างในในวัดเลยค่ะ
เอาละครับน้องเต่าแล้วตามกันไป
บุญร่วมกันนะคะ มาเททองหล่อพระกันวันนี้สนุกสนานนะคะได้บุญกันไปเยอะๆนะคะใครที่ยังไม่ มาบูชาทองนะคะที่จะหล่อพระนะคะเรามีหลายระดับนะคะมีหนึ่งร้อย สามร้อย หนึ่งพันบาทนะคะเรียนเชิญนะคะด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็ยังมีผู้ใจบุญสุนทานนะคะเปิดโรงทานให้เราด้วยนะคะโดยที่ทานกันให้เต็มอิ่มเลยบุญก็ได้กันไปเยอะๆท้องก็อิ่มบุญก็มาค่ะโอ้โหแน่นอนค่ะสุขภาพดีแน่นะคะใจดีสุนทานกันทั้งนั้นเลยหน้าตายิ้มแย้มกันใหญ่เลยนะคะ
ตุเตภวตุสัพพมังคลังลา
อยู่ที่วัดสว่างชาติประชาบำรุงนะครับตำบลกำแพงแสนอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับน้องเต่า
ครับผมวันนี้เป็นงานเททองหล่อพระประธานนะครับซึ่งทางวัดได้จัดมาแล้วก็สาธุชนคนใจบุญมามากเลยครับพี่ราตรีครับ
ค่ะวันนี้ทำบุญหล่อพระประธานกันนะคะองค์ใหญ่มากเห็นบอกว่าสูงประมาณห้าเมตรเลยนะคะ
ครับผม ครับ ใช่ ใช่ครับ
ผู้ชนมากันเต็มเลยนะคะประชาชนศรัทธากันมากเลยนะคะเนี่ย
โอ้โหเยอะมากมายพี่ ครับผม
นี่นะคะนี่ขนาดว่าใกล้ๆใกล้ๆพิธีจะเสร็จแล้วนะคนยังอยู่เยอะแยะเลยนะคะรอรอรอดูกันหล่อพระประธานนะคะเห็นว่าวันนี้หล่อสององค์นะ
โอ้หล่อสององค์เลยพระองค์ปฐมด้วย
อ๋อหล่อใช่ไหมคะองค์ปฐมมากมายเลยนะคะนี่ทำบุญกันนะคะศรัทธาตามศรัทธากันเลยนะคะนี่เห็นไหมคะประชาชนยังอยู่เลยนะคะกำลังแจกพระนะคะเจ้าอาวาสกำลังแจกพระด้วยอ่ะพระ
ใช่ครับ วัตถุมงคลใช่ไหม
พระวัตถุมงคลด้วยนะคะพระวัตถุมงคลอุ้ยมีความสุขมากมีความสุขจริงๆและเป็นอะไรที่ปลื้มมากปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งนะคะไม่ใช่ปีไม่ได้มีง่ายๆนะคะหล่อพระประธานเนี่ยใช่ไหมคะคุณสกลเดชใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ ใช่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  ครับน้องจิ๊บ
อ่ะน้องขา
ค่ะวันนี้น้องจิ๊บกับพี่ราตรีก็ได้มาช่วยกันขายทองที่
เป็นไง
อ่า
วัดนะคะตั้งแต่เช้าจนจบงานเลยค่ะ
ครับผม
พวกเราขายทองด้วยนะคะขายทองเอาไว้หล่อพระประธานเนี่ยค่ะนะคะมีทั้งราคาราคาย่อมเยานะคะแล้วแต่ความศรัทธานะคะ
ครับผม
เราไม่เราไม่กำหนดเนาะ
ค่ะไม่ใช่กำหนดค่ะ
ใช่ครับ
ศรัทธาเท่าไหร่เราก็เอาเท่าไหร่รับรองว่าคุณได้บุญแน่ๆค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
วันนี้เราน้องเต่าสองคนเรามาที่วัดที่โอ้โหคนมากมายน้องเต่านะ
โอ้โหโดยเฉพาะตอนตอนนี้เลิกงานนะฮะจะเลิกงานแล้วยังมีการตั้งแถวรอรับวัตถุมงคลมากมายเลยฮะ
อ่า บารมีหลวงพ่อแท้ๆ
บารมีท่านนะฮะคนมากัน
ใช่ครับใช่
ทั่วทั่วสารทิศเลยฮะ
ใช่ครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมที่ชมรายการสกลเดชวาไรตี้นะครับเวลาดีๆมีประโยชน์มากมายนะครับวัดนี้นะวัดสว่างชาติประชาบำรุงนะครับตำบลกำแพงแสนอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมแล้วมีสาระดีๆจะบอกแก่สาธุชนคนใจบุญวันนี้งานบุญใหญ่จริงนะพี่ละ
โอ้ยวันนี้คุณสกลเดชนะคะ อุตส่าห์พามาทำบุญนะคะบุญใหญ่มากๆเลยค่ะหล่อพระประธานเนี่ยมีความสุขมากเอาบุญไปเผื่อแผ่คนที่อยู่ทางบ้านด้วย
ครับผมโอ้ครับผม
ขอบคุณมากนะคะคุณสกลเดชค่ะ
ครับผม ครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ชมรายการสกลเดชวาไรตี้นะครับเวลาดีๆมีประโยชน์มากมายนะครับวันนี้พี่ละตีให้เกียรติทางรายการด้วยครับและน้องเต่าหัวหมอนะครับ
ครับผมขอบคุณมากนะครับผมอยากให้มาวัดนี้มากๆครับมาชมบรรยากาศภายในวัดนะครับสิ่งสวยงามมีมากมายตรงนี้และได้บุญด้วยครับพี่
ใช่ครับน้องจิ๊บครับ
ค่ะก็จะมาหล่อพระประธานหรือมาสร้างโบสถ์จนกว่าโบสถ์จะเสร็จเลยนะคะพี่ราตรีมานะคะ
ใช่ค่ะมาช่วยกันนะคะคนละเล็กละน้อยนะคะเขาเรียกว่าบ้านใกล้เรือนเคียงนะจังหวัดใกล้ๆหรือว่าคนอยู่ใกล้ๆได้เชิญได้นะคะ วัดเราเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ครับผมวัดสว่างชาติประยำลุงตอบรับท่านผู้ชมผู้ใจบุญทุกท่านนะครับเอาละครับวันนี้เวลาเราหมดเวลาแล้วพี่ราตรีนะต้องกราบลาทางรายการไปก่อนอาทิตย์หน้าพบกับผมใหม่นะครับสกลเดชและพี่ราตรีและน้องเต่าและหลายๆคนนะครับเราจะไปร่วมบุญทุกที่นะที่ไหนมีงานบุญสกลเดชไปที่นั่นนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ